โอ้ปลาแก้วพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาแก้วว่าปลาหยัง ปลาปลาแก้วปลานางพี่น้องเอ้ยนี่สดๆเลยใหม่ๆเดี๋ยวสิมามุก โอ้ ปลาแก้วปลานางสดๆเลย นี่ แต่ว่าซ้ำหนึ่ง ปลาแก้วงามๆ เดี๋ยวสิมามามุก นี่เห็นบ่พี่น้อง ปลาแก้วปลานางของแท้ นี่ เนื้อใสๆมันขนาดนั้นนี่ แซ่บน้ำกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมามุกก่อนอันนี้ก็ ไข่ปลา สดๆ งามไหมเลย ใสดี เดี๋ยวใส่เบิ่งนี่ หาสิมุกพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งเห็นบ่ ปลาแก้วปลานาง โอ้ มุกแซ่บๆโลด มุกใส่ผักอีตู่บ่ผักกะแยงบ่ อืมตัวใสๆ ตัวใสงามอะไรเข้าจะได้เด้เนาะ ใส่นี่ นี่แหละปลาแก้วปลานางพี่น้องเอ้ย แซ่บๆมานี่ มาซ้ำหนึ่ง เอาสิมุกใส่อันนี้อืมสิมุกใส่ใบตอง ใส่ใบตองมาสิมุกใส่ใบตอง แซ่บน้ำกันมื้อนี้ ใส่ ป้านี่มันนี่ก็ราคาก็แพง หายากกับป้าอันนี้เพื่อเขาสิได้มา ซ้ำหนึ่ง ตัวใสๆ มุกใส่ผักกะแยงไผตู้ก็ได้ แซ่บ อันนี้ถือว่าเขามุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาแก้วปลานางเขามุกเรียบร้อย อืม นี่ หอมไหมเลยพี่น้องเอ้ย เขามุกใส่อันนั้น ผักกะแยง เขามุกใส่ผักกะแยงแซ่บนี่ ใหม่สดๆเลย เอาไปขายก็ได้นี่พี่น้องเอ้ย นี่ แซ่บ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 มานี่ กินกันนะพี่น้องเด้อ มาเอาคนละไม้คนละปิ้งเด้อ มุกเดียวนี่ก็อิ่มแล้วนี่มัน มุกเดียวนี่ เฮ็ดเป็นมุกไปขายอันนั้นตลาดแลงตลาดนัด ก็ได้ นี่ แซ่บพี่น้องเอาคนละไม้คนละมุกไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิให้ ปลาแก้วปลานางหากินยากแซ่บมัน กินกินกับข้าวนี่โว้ย สุดแซ่บอิ่มข้าวอีก อันนี้บ้านบ่าวไลเอิ้นมะเขียบฝรั่ง สิลองมากินก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บๆมานี่ อืม เขียบฝรั่ง สิลองมากินก่อน อืม อ่าโทษพี่น้องเอ้ย อืมหอมอยู่เลย อืม หอมหอมหอม อืม มาโทษ เปรี้ยวเลย ส้ม อืมเผ็ด คล้ายๆอิหยัง คล้ายๆกินแมงดาคือแมงดาเนี่ย อืม อืม รสชาติกินกัน คือแมงดานี่พี่น้องเอ้ย คิ้ว อืม สม แก้ส่วงได้ ว่าแม่นอัน จีจีอันกินแมงดา อืม รสชาติคล้ายๆคือแมงดาเลยพี่น้องเอ้ย เป็นบักไฟ กินส้มแก่ส่วงมาเนี่ย มีตัวสมๆว้าว สมๆมันหวาน ไฟ อืม สมได้ใจ พอกินได้อยู่พี่น้องเอ้ย บ่สมบ่หวานปานใดแต่ พอกินสมได้ อืม อันนี้บักม่วง บ่ได้ตำแจ่วซ้ำ ว่าสิตำแจ่วคร้านตำ <coughs> กินเล่น มันก็แบบบ่สมบ่หวานปานใดพอดีปานกลาง อ่า บ่ได้กินคือแมงดาเลยพี่น้องเอ้ย เนื้องาม ก็บ่สมบ่หวานกับ ผู้กินสมได้ โอ้คัก เดี๋ยวสิตำแจ่วก่อน ตำแจ่วพงมาคุย แซ่บ ตำแจ่วก่อนพี่น้องเอ้ย กินสมมื้อนี้